บอกดินสาม มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์รัฐช่วยได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการบอกดินสาม สำรวจข้อมูลที่ดินสำหรับนำไปใช้ในโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินของรัฐ ให้ผู้มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือมีสคหนึ่ง มีนสสาม มีนสสามก และต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถแจ้งข้อมูลที่ดินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ระยะเวลา สี่ เดือนสำหรับการแจ้งข้อมูลโครงการบอกดินสาม สำหรับท่านที่มีที่ดินแต่ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครับ ซึ่งเดินทางมาถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ซึ่งผู้ครอบครองที่ดิน ผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินแปลงใดที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ขอให้ท่านนำโทรศัพท์มือถือที่มีเน็ตไปยืนกลางแปลงที่ดิน แล้วกดลิงก์ เอช ที ที พี เอส สแลช บอกดินสาม ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ หรือท่านสามารถดาวน์โหลดแอป SmartLand ให้คลิกเลือกเมนูบอกดิน แล้วทำการกดแจ้งตำแหน่งที่ดิน รอค่าพิกัดขึ้น จากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูล เจ้าของที่ดิน ชื่อ ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ แล้วเลือกหลักฐานประเภทที่ดินที่ท่านมี เช่น นสสาม นสสามก หรือหากท่านไม่มีหลักฐานอะไรเลย ให้กดเลือกอื่นๆครับ แล้วกดส่งจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น ให้รอการแจ้งกลับจากกรมที่ดิน ส่วนที่ดินที่มีโฉนดแล้วไม่ต้องกดแจ้งตำแหน่งที่ดินครับ สำหรับโครงการบอกดินสาม เปิดรับการแจ้งข้อมูลตำแหน่งที่ดินทุกประเภทที่ยังไม่เป็นโฉนดที่ดินในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลา สี่ เดือนของปี หกห้า ครับ โดยจะนำตำแหน่งที่ดินที่แจ้งไปตรวจสอบเบื้องต้น สำหรับใช้ในการจัดทำแผนงานด้านการบริหารจัดการที่ดินของภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิในที่ดินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้การแจ้งข้อมูลดังกล่าว ไม่ใช่การขอออกโฉนดที่ดินแต่อย่างใดครับ การกดแจ้งตำแหน่งที่ดินจะเข้าระบบประมวลผลของส่วนกลางกรมที่ดิน ซึ่งกรมที่ดินจะแจ้งผู้ที่กดแจ้งตำแหน่งที่ดินตามชื่อที่อยู่ที่กรอกข้อมูลลงไปครับ ว่าที่ดินที่กดแจ้งอยู่ในเขตที่ดินของรัฐ หรืออยู่นอกเขตที่ดินของรัฐ ถ้าอยู่นอกเขตจะได้นำไปจัดทำแผนระยะยาว แผน เก้า ปีสำหรับการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในการออกโฉนดที่ดินต่อไปครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัย สามารถติดต่อที่ call center ของกรมที่ดินได้ที่ ศูนย์ส ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ซึ่งประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินของตัวเองผ่านทางช่องทางได้ สาม ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางที่หนึ่งคือสแกนเข้าระบบบนบัตรบอกดินได้ที่สำนักงานที่ดินทั้ง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศครับ สอง เข้าทางเว็บไซต์ บอกดินสาม ดอท ดอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ ช่องทางที่สาม เข้าทางผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ชื่อแอปพลิเคชันว่า SmartLand เลือกหัวข้อบอกดินครับ นี่ก็เป็นสาระน่ารู้สำหรับโครงการบอกดินสาม ที่มาฝากแจ้งข้อมูลสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมที่ดินครับ โครงการบอกดินสามจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับใครที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์รีบแจ้งภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ